ค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกไข่คือลูกซิมท้อกินไปแล้วจ้า สุกเต็มที่หวานๆมันๆ
รู้สึกอร่อยนี่
เมื่อวานฝาดๆอยู่อ่ะ ก็เลยแปลกๆอ่ะ อร่อยมาก เม็ดใหญ่น่าเอาไว้ปลูกนะ
อืม
มีหลายสายพันธุ์อ่ะ คือลูกซิมท้อนี่เองว้าว
รสชาติดีกว่าเมื่อวาน อืม
คล้ายๆละมุดเพื่อนๆ เนื้อมันแน่นๆเลยตอนเนี้ยนะ
อร่อยอ่ะ
เมื่อวานนี้แบบครั้งแรกที่ได้เห็นไงไม่เคยเห็นไงก็เลยแบบกลัวๆ
เมื่อวานนี้ทำไมมันรสชาติไม่ดีอ่ะ
แต่วันนี้พอมาผ่าลูกนี้ดูเห็นเม็ดแล้ว
อืม
อุ๊ย น่าสนใจอ่ะ เออ แพงด้วยนะ จะบอกให้ อร่อยมากๆเลย ลูกไข่จ้า
โหดูเม็ดมัน
ขอบคุณพี่ชายนะคะที่สามาให้
ซุปเปอร์เม็ดเลยเพื่อน ว้าว น่าเอาปลูกเนาะ เออ อืม อร่อยจริงๆด้วย เมื่อวานสงสัยมันยังไม่งอมมั้ง แต่อันนี้มันงอมแล้วเห็นไหม อืม เริ่มคุ้นละ เหมือนละมุดจริงๆด้วย อืม โอ้โห ว้าว เม็ดสุดยอดเลย เฮ้ย <laughs> ตลก เย้ ลูกก็ดี ลูกไข่ซินท้อนี่เอง
มากแพงด้วย ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะเพื่อนๆ See you next video ค่ะ.